ในเรื่องของ การวางแผนการ เผยแผ่พระพุทธศาสนา ใน ลักษณะของการทำให้เกิดการสอดคล้องกับ ยุทธศาสตร์การปฏิรูป พระพุทธศาสนา นะครับก็การเผยแผ่ก็เป็นหนึ่งใน6ด้านที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้พระพุทธศาสนาเนี่ยดำรงอยู่ได้ ในด้านอื่นอาจจะมองถึงในอาณาเขตที่มันมีความจำกัดในเรื่องของ สิ่งของในเรื่องของการดูแลของผู้ที่อยู่ในการปกครอง แต่การเผยแผ่เนี่ยจะล่องลอยไปเหมือนกับอากาศที่ไม่มี ขีดจำกัดเลย จะทำให้ผู้ที่ กำลังเหน็ดเหนื่อยอาจจะได้ยินจากสื่อ หรือว่าผู้ที่กำลัง ขาดแรงจูงใจในการที่จะดำรงชีวิตสามารถที่จะพลิกฟื้นลุกขึ้นมาทำอะไรเป็นประโยชน์ ลักษณะแบบนี้เนี่ย ผู้ที่มีอำนาจในการที่จะบริหารงานไม่ว่าจะในองค์กรหรือว่าในหน่วยงานภาครัฐ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือว่าที่ไหนก็ตามในโลกนี้ สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ย ได้ในทันทีแล้วก็ผลก็เกิดในไม่ใช่เฉพาะตัวบุคคล นโยบายสามารถส่งทอดไปถึงบุคคลผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาได้อย่างดี ดังนั้น ในการเผยแผ่พุทธศาสนา ให้ความสำคัญ กับการเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับประชาคมทั้งในระดับชุมชนแล้วก็ในระดับนานาชาติได้ ฉะนั้นถ้ามองว่าทำอย่างไรเราถึงจะเข้าไปถึง บุคคลในส่วนต่างๆได้อย่างดี นะครับ โครงการหนึ่งที่ผมคิดว่า ทุกวัดไม่ว่าจะเป็นวัดไทยในต่างแดนหรือว่าวัดที่อยู่ในประเทศไทยก็ตามนะครับ สามารถที่จะทำ โครงการเป็นห้องสมุดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นห้องสมุดที่มีแต่ข้อมูลทางพระพุทธศาสนาอย่างเดียว ผู้คนที่มีความต้องการอยากจะรู้ว่าทำอย่างไรสามารถที่จะ แก้ปัญหาในกิจการงาน หรือว่าปัญหาชีวิตทางด้านจิตวิทยา ก็จะมีตำรับตำรามีหนังสือมีความรู้สิ่งเหล่านี้ แต่ว่าคำว่าพุทธบูรณาการหรือว่าการประยุกต์เนี่ยเราจำเป็นต้องมีความรู้ทางพุทธศาสตร์ แต่เป็นความรู้เชิงประยุกต์ด้วยนะเพื่อจะทำให้เกิดบูรณาการที่กว้างขวางขึ้นไป ฉะนั้นถ้าเกิดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ได้ เรียนรู้แบบที่ผู้คนเดินเข้ามา ด้วย การยังไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาแต่รู้ว่ามีห้องสมุดอยู่ห้องสมุดหนึ่งที่สามารถเป็นแหล่งความรู้เติมอาหารสมองให้ได้ แต่ว่าในขณะเดียวกัน กลยุทธ์ที่จะใช้ในการที่จะทำเป็นกิจกรรมให้เกิดขึ้น เราอาจจะมีกำหนดเวลา มีการให้คุยกับนักวิชาการ หรือว่ามีจัดนักวิชาการที่มีความรู้ ให้องค์ความรู้ที่เป็นความรู้แบบผสมผสาน ไม่ใช่เป็นความรู้ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนาอย่างเดียว เพราะว่า คนที่อยู่ในโลกนี้ปัจจุบันเขามีสื่อในการที่จะอ่านเพียงพอ แต่ว่าการที่จะไปสร้างบูรณาการให้เกิดขึ้น การประยุกต์ใช้เนี่ย บางทีเขาอาจจะต้องเรียนรู้จาก case study เรียนรู้จากตัวอย่างต่างๆ ที่ผู้เชี่ยวชาญสามารถที่จะนำเสนอให้ได้ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นแหล่งความรู้แบบนี้ เหมือนกับเราใช้การเผยแผ่แบบบูรณาการให้เข้ากับชุมชนได้ โดยไม่ต้องบังคับให้มา เข้าคอร์สเพื่อปฏิบัติธรรม 3 วัน 5 วัน ถ้าอยากจะเรียนรู้มีเวลากำหนดนัดหมายมา แล้วก็จะมีโอกาสได้นั่งคุยสนทนา นะไม่เพียงแต่นักวิชาการเท่านั้นรวมไปถึงนักท่องเที่ยว ที่มาเพื่อจะหย่อนใจ แล้วอาจจะต้องการเวลาสักแค่ครึ่งชั่วโมง มานั่งเพื่อจะหาความรู้ หรือว่าข้อปัญหาที่มีในชีวิต เพียงเท่านี้ก็สามารถที่จะเห็นประโยชน์ของการเผยแผ่พุทธศาสนาได้อย่างเป็นรูปธรรมครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่อยากจะทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนา การที่จะอยู่ในสังคมปัจจุบัน สังคมไทยถือว่าเป็นสังคมที่มีการเคลื่อนไหวเร็วมาก หรือว่าเป็น Dynamic Society ไม่ต่างกับสังคมโลกแล้ว ไม่ต่างกับประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาอื่นๆ เรามีความพร้อมในเรื่องของเทคโนโลยี ในเรื่องของมาตรฐานการเป็นอยู่ ในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยในเรื่องของการศึกษา และสิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ที่จะทำการเผยแผ่เนี่ยจำเป็นต้องมีวิวัฒนาการของตนเองอย่างมาก แต่ด้วยความมีเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ซึ่ง ถ้าถามชาวต่างชาติว่า เวลาอยากจะสนทนาเรื่องพุทธศาสนาเนี่ยอยากจะฟังจากภิกษุประเทศไหน จะได้ยินเลยว่าเขาอยากจะได้ฟังจากภิกษุประเทศไทย เพราะว่า กริยาที่งดงาม การนุ่งห่มที่เรียบร้อย การขบฉันที่มีมารยาทด้วยขนบธรรมเนียมที่ถือกันมา ตามพระวินัย ของฝ่ายเถรวาทมีความเข้มงวดอยู่ในตัวอยู่แล้ว ชาวต่างชาติจะใช้คำว่า authentic ก็คือเป็นลักษณะของดั้งเดิม นะพระพุทธศาสนาที่เป็นดั้งเดิมนะฮะ แล้วก็อยากจะสนทนากับภิกษุชาวไทย ดังนั้นนี่คือเอกลักษณ์ที่เรามี เป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะรักษา ไม่ใช่การไปมองดูความง่ายดาย จากประเทศอื่นแล้วก็พยายามจะยึดมาเป็นแบบอย่างว่าง่ายๆแบบนี้ดีแล้วสะดวกดีแต่กลับกลายเป็นการไม่ได้รับทราบว่า ผู้ที่มองจากภายนอกเขาชื่นชมกับความงดงามของภิกษุ อันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งในการที่จะดำรง รักษาไว้ ซึ่ง ลักษณะเด่น ของการเป็นพระสงฆ์ในประเทศไทย ดังนั้น เมื่อเรามีความงดงามอย่างนี้แต่ว่าสติปัญญาที่จะใช้ในการที่จะตอบคำถาม ในการที่จะ สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ที่มาสนทนา ว่าพระพุทธศาสนาหรือว่าพระสงฆ์ในปัจจุบันไม่ได้รู้เฉพาะเรื่องของ พระพุทธศาสนาอย่างเดียว สามารถเข้าใจ ในเรื่องของ การจัดการการบริหารการแก้ปัญหาในองค์กรที่เป็นระดับชาติหรือว่าในระดับนานาชาติได้ ด้วยการศึกษานี้เป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นการผนวกกันทั้งเรื่องของความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนา ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการทางโลก หรือแม้แต่ท่านที่มีพื้นฐานการศึกษาทางด้านจิตวิทยาทางด้านการแพทย์ ก็สามารถมองเห็นว่าสามารถผนวกได้อย่างไร อันนั้นคือการศึกษาในระดับที่เป็นระดับการประยุกต์ใช้หรือว่าเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า application นะฮะถ้าเราสามารถมี knowledge application ได้ มีวิวัฒนาการทางด้านการปรับประยุกต์ใช้ได้ จะทำให้คนที่เข้ามาสนทนาเนี่ยจะสามารถที่จะ นำไปใช้ได้ทันทีที่เขาได้รับฟัง ไม่ต้องนำไปกรองหรือว่าไปคิดในเชิงประยุกต์อีกทีหนึ่ง เราสามารถทำเป็นลักษณะอาหารสำเร็จรูปที่เขาสามารถนำไปใช้ได้ในทันที นะ ท้ายที่สุดนะครับสำหรับผู้ที่ มีความสนใจ ในการที่จะดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ซึ่งในอดีต มีผู้ที่ทำสืบทอดกันมาเนี่ย 2,000 กว่าปี ดังนั้นการที่จะ ยืนยันว่า สิ่งนี้มีประโยชน์หรือเปล่า ก็ดูระยะเวลาที่สามารถคงอยู่ได้ ประโยชน์ที่ก่อให้เกิดกับ ชนหมู่มาก นะแล้วก็เผยแผ่ไปในภูมิภาคต่างๆในโลกนี้ได้ ฉะนั้น ประโยชน์ ของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องยืนยันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และถ้ามีผู้ที่สามารถเข้าใจในเนื้อหาคำสอน แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ยิ่งจะทำให้ประโยชน์เนี่ย ก่อเกิดกับ มหาชนหมู่มาก ได้ไปอีกยาวนาน ดังนั้นผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้เผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป ในอนาคต ถ้านำประโยชน์ไปผนวกเข้ากับสังคมที่เป็นสังคมยุคใหม่ในปัจจุบัน ก็จะทำให้พระพุทธศาสนา ได้มีภาพ เป็นพลวัตสามารถที่จะปรับเข้ากับได้กับทุกยุคทุกสมัย สังคมทุกรูปแบบ แล้วที่สำคัญ การที่จะทำให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้ ผู้ที่ทำการเผยแผ่ก็จำเป็นต้องมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการยอมรับกับ ผู้ที่มีความใฝ่รู้ หรือแสวงหาความรู้เพื่อที่จะใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตการงาน ฉะนั้นการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ องค์ความรู้ในพระพุทธศาสนา ผนวกกับความรู้ในแขนงวิชาชีพต่างๆเพื่อจะนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางจะก่อให้เกิดกับ ประโยชน์กับตนเอง กับพระพุทธศาสนาแล้วก็สังคมหมู่มาก ต่อไปครับ